ส่วนโซน E Living District ก็จะมีการจัดผลงานนวัตกรรมเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคต เช่น นวัตกรรมด้านสุขภาพ นวัตกรรมด้านพลังงาน นวัตกรรมด้านที่อยู่อาศัยค่ะ และที่พลาดไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับโซนนี้ก็คือโซนถ่ายรูปตรงนี้เลยค่ะ ฮิตมาก ใครมางานก็ต้องมาแวะถ่ายตรงนี้ค่ะ ส่วนโซน F Art and Science for Future Thailand ก็จะมี Cloud Pavilion นะคะ ซึ่งก็จะฉายภาพอนาคตประเทศไทยบนก้อนเมฆให้เราดูผ่านจอแบบนี้เลยค่ะทำให้เรานะคะได้นอนดื่มด่ำไปกับจินตนาการจากความคิดสร้างสรรค์แบบนี้เลยนะคะ และสำหรับโซนนี้นะคะที่พลาดไปไม่ได้เลยก็คือ ห้องปฏิบัติการดาวเทียมจิสดาและชิ้นส่วนดาวเคราะห์น้อยริวกูโดนาลิสค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นชิ้นส่วนดาวเคราะห์น้อยของจริงจากอวกาศ ที่จัดแสดงครั้งแรกในเอเชียเลยค่ะ และในโซนสุดท้ายนะคะก็คือโซน G Craft Market ค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีร้านค้าจากผู้ประกอบการมากมายเลย ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการไทย สร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ ซึ่งก็จะมีทั้งของกินของใช้ให้ได้ช็อปกันแบบฉ่ำๆเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศงานอวแฟร์ในครั้งนี้ น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับใครนะคะที่พลาดงานอวแฟร์ครั้งนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ รอคอยมหกรรมดีๆนะคะ อย่างนี้ในปีหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะอวออนทัวร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วครั้งหน้าอวออนทัวร์จะพาไปทัวร์ที่ไหนอีก ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย